สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ โดนๆจังมาพ้อกัน ส่วนมากก็สิลงเป็นคลิปสั้น มื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศท่องเที่ยวไทยมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ว่า เบิดฤดูการท่องเที่ยว คือตอนนี้เป็นอันฤดูฝนเด้อพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็สิ บ่ค่อยเที่ยวปานใด นี่คือบรรยากาศไอ้ วัดโพธิ์ท่าเตียนครับพี่น้อง ก็มาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก็พอมีอยู่พี่น้อง แต่ว่า บ่หนาแน่น คือช่วงฤดูท่องเที่ยว กะเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง ผู้ใดเขาสิมาเที่ยวอยู่เบิดปีเบิดชาติเนาะ ก็ยังดีว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆอยู่ ถึงสิบ่หนาแน่น คือช่วงนั้นก็ตาม เห็นซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศ ส่วนมากก็สิเป็นชาวเอเชียนั่นล่ะพี่น้องกับฝรั่ง นี่ทางเขาก็ ย่างมาเรื่อยๆอยู่ครับ เป็นกลุ่มเป็นคณะ สิให้หลายคือตอนนั้นก็บ่หลายซ้ำ นี่เพิ่นก็พากันมาตีฆ้อง ก็มาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศวัดโพธิ์ท่าเตียน ล่าสุดเลยเด้อครับ นี่อันด้านนอกพี่น้อง สามล้อแท็กซี่ ก็นั่งท่าเต็มอยู่ บ่ได้พาเขาไปอัน กราบพระนอนเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมพามาดูอยู่ ก็เลยบ่ได้พาเขาไปถ่าย มื้อนี้ตั้งใจอันพามาเบิ่งว่านักท่องเที่ยวไปจั่งใด บ่ว่าสิเป็นในวัดรอบนอก นี่ผมสิข้ามเรือบาดนี่ สิพาไปอัน วัดอรุณฟังพุ่น นี่ท่าเรือท่าเตียนสร้างใหม่ครับ ในปัจจุบันสวยงาม นี่คันที่ขึ้นเรือเจ้าพระยาสิล่อตรงนี้ครับนี่ เรือเจ้าพระยาเรือสองสันล่อในในนี่เลย แต่ว่าสันสิไปนั่งเรือข้ามฟากปูน ย่างไปอีก ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดอรุณครับ ฝั่งนี้ก็คือท่าเตียน เดี๋ยวไปนั่งเรือข้ามฟากกัน ไปเบิ่งว่านักท่องเที่ยวอยู่วัดอรุณสิหลายบ่ เพราะว่าผมก็อยากถ่ายความเป็นจริงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ บ่แม่นไปถ่ายเอาแต่อันคนย่างหลายๆเด้ครับ เอาความเป็นจริงว่า มันก็เบิดหน้าฤดูท่องเที่ยวมันก็ต้องเป็นจั่งซี้นะครับ นี่ก็พอมีอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้หลาย บ่ได้หนาแน่น คันพี่สันน้องสิมาเที่ยวไหว้พระ บ่ว่าสิเป็นวัดพระแก้ว บ่ว่าสิเป็นวัดโพธาเตียน วัดอรุณ ก็มาได้ครับช่วงนี้ เพราะว่านักท่องเที่ยวบ่หลาย ปกติแล้ว โอ้ กว่าสิเข้าไปไหว้พระต้องเข้าคิวเข้าแถวครับ ช่วงนักท่องเที่ยวหลายๆ แน่นอีหลีพี่น้อง ลงเรือข้ามฟากมาแล้วพี่น้อง คนละห้าบาท ข้ามไปอัน วัดอรุณ พูดเหลียวเห็นอยู่ น้ำตอนนี้กะกำลังขึ้นแห้งครับ ผมมาช่วงไอ้ บ่ายๆ ถือว่าน้ำแห้งอยู่พี่น้อง พุ่นเรืออัน หางยาว ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ จะแม่นหน้าท่องเที่ยวบ่แล่นเต็มเลยครับ แถวนี้ นี่มีนักท่องเที่ยวเพิ่นเหมาลำ ท่องเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยา ก็พอมี แต่แม่นช่วงนั้นน่ะโอ้ยเทิงเรือเทิง กว่าสิเข้าไปไหว้พระได้นักท่องเที่ยวหลาย นี่ข้ามมาแล้วพี่น้อง นี่คือบรรยากาศวัดอรุณเด้อ ล่าสุด บรรยากาศล่าสุด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บรรยากาศล่าสุด หุ่นต่างชาติเพิ่นมาใส่สุดไทยพี่น้อง มีแต่ผู้งามๆ ใส่สุดไทยเข้าไปแล้ว ก็คล้ายๆเฮาไปอันประเทศญี่ปุ่นไปเมืองนอกล่ะพี่น้อง เฮาก็อยากไปใส่สุด ประจำชาติเพิ่น นี่ก็คือกัน นี่แต่แม่นตอนฤดูท่องเที่ยวหม่องนี้มีแต่นักท่องเที่ยวเต็มพี่น้อง ตอนนี้ก็บางๆในจักหน่อย ส่วนมากก็สิเป็น ชาวเอเชียเด้อพี่น้อง พวกญี่ปุ่นเกาหลีนี่หลาย เพิ่นมักถ่ายรูปสวยๆลง นี่ วัดอรุณนะครับ โอ้ย คิดพ้อตอนนั้น นักท่องเที่ยวหลายๆเนาะพี่น้อง ย่างก็สิบ่ได้เด้ ตอนนักท่องเที่ยวหลายๆ รอให้ถึงอันฤดูท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง คนหลายหลาย วัดอรุณนี่ก็ถือว่า นักท่องเที่ยวมักครับ พุ่นเหลียวลงไป มีแต่นักท่องเที่ยว ใส่ชุดไทยถ่ายรูปพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เบิดฤดูท่องเที่ยวก็สิประมาณนี้แหละครับ พุ่นฝรั่งพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นใส่ชุดไทย มาเบิ่งด้านนี้ โอ้ ด้านนี้ก็สิมีสาวๆ เกาหลี สาวญี่ปุ่นครับ ฝรั่งก็มี นี่หม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่พี่น้อง แต่กี้มีร้านค้าได้อยู่หม่องนี้ ทีนี้เพิ่นก็จัดเป็นสวนสวย จัดระเบียบหลายเติบอยู่ ถือว่าสวยงามกว่าเก่าพุ่นละ สันผู้ใดบ่เคยมา วัดอรุณ หรือจำภาพเก่าๆที่เคยมาวัดอรุณครับ นี่จุดหม่องนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็มักครับ สวยงามนักท่องเที่ยวสิมาถ่ายรูปอยู่นี่หลายหลายครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน นี่เขาเจ้ากำลังย่างออกมาก็มี มันเป็นมุมที่สวยครับ นักท่องเที่ยวมักมาอ่าน ใส่ชุดไทยละถ่ายรูปอยู่แถวนี้ครับนี่ แถวโบสถ์แถว บริเวณนี้ละหลาย แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นี่ตัวนั้นนักท่องเที่ยวเหี่ยย่อยเหี่ยยังอยู่ ใส่ชุดไทยไปเหี่ยย่อยไปครับ เพิ่นอยากได้ภาพสวยๆครับ นี่พี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ มาเก็บภาพบรรยากาศ เมืองไทยท่องเที่ยวไทยให้เบิ่งภาพบรรยากาศล่าสุด ซึ่งบ่แม่นหน้าท่องเที่ยวก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็พอมีอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ